มาสด้าชูกลยุทธ์ Retention Business Model สู่การเติบโตอย่างยั่งยืนในงานแถลงนโยบายประจำปี เตรียมก้าวขึ้นสู่แบรนด์อันดับหนึ่งที่มัดใจลูกค้าทุกฟังก์ชัน Mazda Sales ประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์ทาดาชิ มิอุระ ประธานบริหาร ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งครบ 1 ปีเต็ม จัดงานแถลงนโยบายประจำปี 2566 ประกาศแนวทางธุรกิจเพื่อมุ่งมั่นสู่การเติบโตแบบยั่งยืน พร้อมยกระดับประสบการณ์ลูกค้าอย่างเต็มกำลัง โดยให้ความสำคัญสูงสุดกับการสร้างแบรนด์ และบริการหลังการขาย ตามกลยุทธ์ Retention Business Model ตั้งเป้าเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่ลูกค้าเลือก Top Customer Retention Brand และเป็นอันดับหนึ่งด้านการบริการ Top Service Retention เพื่อส่งมอบรอยยิ้มและความสุขให้กับลูกค้า สร้างความสำเร็จให้ผู้จำหน่าย และเติบโตอย่างยั่งยืนตลอดไป โดยนายใหญ่ค่าย Mazda ได้มองภาพรวมปี 2566 ว่า เศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มเติบโตขึ้นจากปี 2565 คาดว่าตัวเลข GDP จะโตอยู่ในช่วง 3.3% ถึง 3.7% ซึ่งได้รับอานิสงส์จากการขยายตัวด้านการอุปโภคบริโภคของภาคเอกชน การฟื้นตัวของภาคเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว ภาคการเกษตร และการส่งออก ทำให้เกิดการใช้จ่ายหมุนเวียนสู่ระบบเศรษฐกิจมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม คาดการณ์ว่าภาพรวมอุตสาหกรรมรถยนต์จะเติบโตขึ้นเล็กน้อยประมาณ 5% คาดว่ายอดรวมน่าจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 คัน ในขณะที่ Mazda ได้ตั้งเป้าส่วนแบ่งการตลาดประมาณ 3.5% เนื่องจากจะมีรถยนต์รุ่นใหม่เข้ามาเสริมทัพนั่นเอง พร้อมกันนี้ทาง Mazda ก็ได้จัดงานเลี้ยงขอบคุณสื่อมวลชน ตลอดจนสืบสานเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย ด้วยการรดน้ำดำหัวผู้บริหารตลอดจนสื่อมวลชนอาวุโสอีกด้วย